คนที่ระวังปากและลิ้นของตน ก็ปกป้องตนเองจากความยุ่งยาก จากพระคัมภีร์ตอนนี้มีคำน่าสนใจ ดังต่อไปนี้ ระวัง ปากและลิ้น ป้องกันตัวเองความยุ่งยาก แปลว่าไอ้ปากและลิ้นเนี่ยมันจะนำความยุ่งยากมาสู่ชีวิตของคน แล้วก็การระวังปากเนี่ยเป็นการป้องกันตัว ป้องกันความยุ่งยาก ดังนั้นถ้าใครไม่อยากจะมีความยุ่งยากในชีวิต ก็แค่ให้ระวังปากระวังลิ้นของตัวเองเท่านั้นเอง ในข้อนี้พูดน่าสนใจมากเขาไม่ได้บอกว่าระวังปากหรือระวังลิ้นอย่างเดียวแต่บอกว่าระวังปากและลิ้น เพราะว่าในพระคัมภีร์บอกว่าลิ้นเนี่ยไว้ใจไม่ได้มันพูดอะไรเนี่ยชอบพาให้ตัวเองเดือดร้อนเรื่อยๆเลยแต่ถ้าเราปิดปากไว้ ตราบใดที่เราปิดปากไม่ว่าลิ้นไม่อยากจะพูดอะไรมันก็ไม่มีเสียงใช่ไหมไม่สามารถสร้างปัญหาได้ ก็เลยใช้คำว่าปากและลิ้น ในพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งสุภาษิตบทที่10ข้อที่19บอกว่า พูดมากย่อมทำ พูดมากคำย่อมทำบาปได้ คนที่ยับยั้งปากของตนก็เป็นคนฉลาด แปลว่าใครพูดเยอะ ก็ผิดเยอะ คนพูดน้อยๆก็ผิดน้อยพระคัมภีร์บอกว่าคนโง่ ถ้านิ่งเสีย ก็ถือว่าเป็นคนมีปัญญา สมมุติเราเข้ามาในห้องนี้ใช่ไหม มี คน ครึ่งหนึ่งพูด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 ไอ้พูดเนี่ยเราก็จะสังเกตไอ้คนนี้นายกอนี้โง่นายขอฉลาดคอโง่งอฉลาดใช่ไหมแต่ส่วนอีกฝั่งหนึ่งไอ้ฝั่งนี้อีก 50% อีกครึ่งหนึ่งมันไม่พูดเลยเงียบ เงียบไม่พูดอะไรเลยอันนี้เนี่ยเราเดาไม่ออกจริงๆอาจจะโง่มากก็ได้จะโง่กว่านายกออีกแต่เพราะว่าตราบใดที่ไม่พูดก็ยังฉลาดอยู่นะฮะดังนั้นวิธีฉลาดก็คือว่าพูดน้อยเข้าไว้เพราะว่ายิ่งพูดเยอะยิ่งแสดงความโง่ออกมาเยอะ ในพระคัมภีร์ตอนนี้จึงบอกว่าใครก็ตามที่ระวังปากและก็ลิ้นของตนก็ ปลอดภัยป้องกันตัวเองจากปัญหายุ่งยากมากมาย ในสุภาษิตบทที่12ข้อที่13บอกว่า คนชั่วย่อมติดบ่วงด้วยการละเมิดแห่งปากของตน แต่คนชอบธรรมหนีพ้นจากความยากลำบากแปลว่า คนชั่วเนี่ย พอพูดยิ่งเยอะก็จะยิ่งติดกับมาก แต่ว่าคนชอบธรรมก็จะไม่พูดเยอะเพราะว่าปลอดภัยนะ ดังนั้นคำแนะนำจากพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่21ข้อที่23ตอนนี้ก็คือว่าแนะนำว่า อย่าให้พูดเยอะให้ระวังในการใช้คำพูดของเรา สุภาษิตบทที่13ข้อ ที่3บอกว่าคนที่ระแวดระวัง ปากย่อมรักษาชีวิตของตนคนที่เปิดปากกว้างไม่ใช่คนที่อ้าปากได้กว้างไม่ใช่แต่หมายถึงว่าพูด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 เยอะเนี่ยจะมาถึงความพินาศ คือ พูดเยอะเกินไปจะตายก่อนเพื่อน ดังนั้น พระคัมภีร์ย้ำแล้วย้ำอีกครั้งนับครั้งไม่ถ้วนก็คือว่านี่ฉลาดกันเถอะ วิธีฉลาดคือว่าพูดน้อยๆพูดน้อยๆคงจะมีเพื่อนนึกถึงเพื่อนบางคนใช่ไหมโอ้พูดเป็นต่อยหอยเลยพูดตลอดสังเกตดูมันพูดผิดเยอะมากเลยเพราะว่าพูดเยอะ แล้วเราสังเกตเพื่อนบางคนไหมบางคนเนี่ยเขาพูดน้อยมากเลยใช่ไหมพูดก็ผิดเหมือนกันแต่ว่าผิดน้อยหน่อยเพราะว่าพูดน้อยพระคัมภีร์เตือนเราเช่นนี้ ให้เราระมัดระวังแล้วก็ยับยั้งถ้อยคำแห่งปากของเรา เหมือนกับสุภาษิตบทที่17ข้อ27บอกว่าคนที่ยับยั้งถ้อยคำแห่งปากของเขาก็เป็นคนที่มีความรู้ พระคัมภีร์บอกไอหมอนี่ฉลาดรู้จักไม่พูด ดังนั้นศิลปะการพูดที่ดีที่สุดศิลปะในการสื่อสารที่ดีสุดก็คือว่าการ ไม่พูด ในสิ่งที่อยากพูด ในเวลาที่ไม่ควรพูด อีกครั้งหนึ่งนะ ศิลปะการสื่อสารสุดยอดเลยก็คือว่าการไม่พูด ในสิ่งที่อยากจะพูดเหลือเกิน ในเวลาที่ไม่ควรพูดรู้เลยว่าพูดไปวงแตกแน่พูดไปมีแต่มีปัญหาพูดไปเนี่ยก็คือพูดน้อยๆดังนั้นคนที่สามารถยับยั้งริมฝีปากของตนได้ จะสามารถคลี่คลายปัญหาได้สารพัดเลย อย่างที่เขาเล่ากันใช่ไหม ภรรยาของเขาเนี่ย เขาเอาอยู่เลยพูดคำเดียวภรรยาเงียบไปเลยภรรยาบอกว่า ไปซักผ้ากวาดบ้านเสร็จแล้วก็ล้างจานด้วยเขาพูดคำเดียว ครับ ภรรยาเงียบไม่พูดอะไรเลย <laughs> เนี่ยพูดน้อยถือว่ามีปัญญานะเวลาแต่ว่าถ้าบอกถ้าซักผ้ามันก็เหนื่อยตากผ้าก็ลำบากนี่ยาวเลยใช่ไหมพูดเยอะก็ยาวใช่ไหมพูดคำเดียว yes นะครับเนี่ยก็ หมดปัญหาดังนั้นคนพูดน้อยก็ถือว่ามีปัญญา ในพระคัมภีร์ยากอบเตือนเอาไว้บอกว่า ในยากอบบทที่3ลิ้นของเราเนี่ยเป็น ลิ้นที่ชั่วร้าย เป็นอวัยวะเล็กๆแต่สร้างปัญหาใหญ่โตมากมายในชีวิต มือของเราอาจจะทำผิดได้ระดับหนึ่งแต่ลิ้นเนี่ยทำผิดได้ไม่จำกัดเลยทำผิดได้มากมายไม่ว่าเรา พูดอะไรยังไงก็ตามมันจะสามารถสร้างปัญหาใหญ่โตดังนั้นในพระคัมภีร์จึงบอกว่าต้องระวังยากอบบทที่3ข้อที่7บอกว่า เพราะว่าสัตว์เดรัจฉานทุกชนิดสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าเป็นนกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ในทะเล ก็สามารถทำให้เชื่องได้ แต่ว่า ลิ้น ไม่มีใครทำให้เชื่องได้ ไม่น่าพูดเลยพูดไปทำไมวะใช่สังเกตไหมหลายครั้ง หลุดปากไปแล้ว พี่ขอยืม500โอเคได้อุ๊ยมันรับปากมาแล้วของที่ไหนไปให้ลืมตัวหรือว่าอะไรบางอย่างที่เผลอพูดออกไป แล้วก็ปัญหาก็คือว่าคำพูดเนี่ยเวลาออกไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้ สมมุติ บอกใครดีอ่ะบอกพี่การแล้วกันพี่การ คนสวยเอาปากเอาคืนไม่ได้ ชมไปแล้วอันนี้หลุดไปแล้วใช่เอาคืนไม่ได้จริงๆก็อยากจะบอกว่าสวยที่สุดแต่ว่าบอกได้แค่สวยอะไรเงี้ยนะ เหมือนกันนะคำพูดของเราเมื่อเราเอาออกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถกลับคืนมาได้เหมือนกับเขาบอกว่าเหมือนกับลูกธนูที่ออกจากแหล่งแล้วพอยิงลูกธนูออกไปแล้วเอ้ยเฮ้ยลูกธนูกลับมาไม่ได้มันออกไปแล้วใช่ไหมเหมือนกันคำพูดของเราเวลายิงออกไปแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้ แล้วหนำซ้ำมันเลี้ยงไม่เชื่อง ดังนั้นพระคัมภีร์จึงแนะนำว่าพูดน้อยๆเข้าไว้กำไรกว่าเยอะ ทีนี้มาถึงที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเราดังนั้นพระคัมภีร์บอกว่า ใครก็ตามที่ระวังปากระวังลิ้นระวังคำพูดของตัวเอง ก็ป้องกันตัวเองจากความยุ่งยาก ถ้าระวังปากระวังลิ้นก็จะปัญหาน้อยๆดังนั้นเราจะระวังปากของเราได้อย่างไร ก็คือให้ คิดก่อนพูด ในการแกะสลักเมื่อช่างแกะสลักจะแกะสลักอะไรก็ตามเนี่ย มีหลักการสำหรับช่างแกะสลัก คือเวลาแกะสลักสมมติแกะสลักไม้หรือแกะสลักหินก็แล้วแต่เนี่ยสมมติแกะลงมาแล้วแกะผิดจมูกบี้เอาเปลี่ยนไม่ได้มันมีแบนไปแล้วใช่ไหมนะ เขาจะมีหลักการว่าเขาจะคิด2ครั้งลงมีด1ครั้ง คิด2ครั้งลงมีด1ครั้งคือเขาเอาละจะตัดตรงนี้ละเดี๋ยวก่อนจะตัดคิดดูอีกทีสิตัดดีไหมวะมันจะจมูกจะแหว่งแล้วเอาตัดก็ตัดเนี่ยคิด2ครั้งลงมีด1ครั้งเหมือนกันนะครับวิธีที่จะระวังคำพูดของเราก็คือว่าเวลาอยากจะพูดอะไรก็ตามหยุดคิดก่อน คิด2ครั้งแล้วค่อยพูดมา1ครั้ง บางคนเนี่ยพูด3ครั้งคิดแค่ครั้งเดียว อันนี้หนักเลยพูดเราไม่ได้คิดเสียแล้วเรียบร้อยเกิดปัญหาเกิดขึ้น ดังนั้นให้เราระวังปากของเราคือว่าคิดก่อนแล้วค่อยพูด คิด2ครั้งพูด1ครั้ง อีกอันหนึ่งในการระวังปากเพื่อจะไม่นำปัญหายุ่งยากมาสู่ชีวิตก็คือว่าจำไว้ว่าอย่ารับปากอะไรง่ายๆอย่ารับปากใครง่ายๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าพอรับปากแล้วเนี่ยถ้าเราทำตามเราก็เสียหายถ้าเราไม่ทำตามเราก็เสียคนพอกันเลยใช่ไหมเสียดังนั้นเวลาจะรับปากอะไรคิดให้ดีก่อนคิดให้ดีก่อน ก่อนที่จะรับปากอะไร แล้วท่านจะป้องกันตัวเองจากปัญหาและความยุ่งยากทั้งหลาย แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องระวังคำพูดของเราระวังปากของเราก็คือว่าให้เราพูดความจริงเสมอ คนที่โกหกเนี่ย เก่งมากเลย เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาโกหกหนึ่งครั้งแล้วก็ต้องโกหกหนึ่งครั้งแล้วก็ต้องโกหกอีกหนึ่งครั้งแล้วก็ต้องโกหกอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมแล้วไปมาก็จะไอ้ที่โกหกมันก็จะพันกันเองแล้วก็ในสุดคนก็จะจับได้ว่าโกหก ดังนั้นวิธีไม่ต้องจำก็คือว่าเราพูดความจริงทุกครั้ง ดังนั้นให้ระวังปากอันนี้มันจริงหรือเปล่าพูดออกมาถึงจะพูดต้องจริงทุกครั้งอันไหนไม่จริงอย่าไปพูด แล้วก็เวลาไปได้ยินเรื่องชาวบ้านมาใช่ไหม เป็นเรื่องชาวบ้านโอ้วันก่อนเนี่ยอาจารย์ศักดิ์ศรีไปเตะหมาโอ้โห ทีนี้เนี่ยเราก็ได้ยินแค่เนี้ยเราก็ไปพูดต่อเห็นอาจารย์ศักดิ์ศรีเตะหมานะเตะหมาจริงๆไม่ใช่นะอาจารย์ศักดิ์ศรีเดินไปเตะม้านั่งขาบวมเลยอ๋อ ไม่ใช่หมาเป็นม้านั่งเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้น ดังนั้นเราต้องระวังคำพูดของเราว่า เราต้องมั่นใจไอ้ทุกคำที่พูดนั้นเป็นความจริง เพราะอะไรเพราะว่าไม่งั้นเราจะเสียคนเองปัญหาความยุ่งยากจะเกิดขึ้นมากับเราโอ้โหวันก่อน ไปเจอ ลุงไก่ใส่ร้ายป้ายสีอาจารย์ศักดิ์ศรีว่าเตะหมาจริงๆอาจารย์เตะแค่เก้าอี้สมมติเงี้ยเป็นต้นใช่ไหมพูดไปแล้วแก้ไขไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นเราต้อง ระมัดระวังคำพูดของเรา ถามตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งแน่ใจจริงๆหรือเปล่าว่าสิ่งที่พูดนั้นเป็นความจริง พระเยซูแนะนำไงจริงก็ว่าจริงไม่ก็ว่าไม่ใช่ไหมพูดตามจริง และอันสุดท้ายที่แนะนำที่จะระวังคำพูดของเราระวังปากของเราก็คือว่า เอาใจเขามาใส่ใจเรา บางครั้ง เราคิดก่อนพูดเรียบร้อย บางครั้งเราก็ไม่ได้รับปากอะไรง่ายๆ แล้วก็เราก็พูดความจริงด้วย แต่เป็นความจริงที่ทำให้คนอื่นอับอาย ทำให้คนอื่นเสียหาย วิธีคิดก็คือว่าเอาใจของเขามาใส่ใจเรา คือว่าถ้าเราเป็นเขาเราจะรู้สึกอย่างไร สมมุติว่า วันก่อน อาจารย์กื้อเนี่ยแกเดินไปแคะขี้มูกไปออกมาก้อนนึงแล้วดีด ดีดลงไปติดหลังคาโบสถ์เลย เป็นความจริงไหมเป็นความจริงเห็นทุกประการเลยแต่ถ้าเราจะพูดไปอาจารย์กื้อแกก็จะเสียหน้ามากเลยอาจารย์กื้อแกก็จะไม่พอใจเราไปอีกนานหลายวันอาจจะเป็นปีเลยก็ได้ดังนั้นเราควรจะพูดดีหรือเปล่านะเห็นไหมครับเป็นความจริง แต่ว่าพูดไปไม่มีประโยชน์ดังนั้น ให้เราเอาใจเขามาใส่ใจเราว่าเอ๊ะถ้าเราเป็นเขาคนนั้นจะรู้สึกอย่างไรแล้วใครก็ตามที่ระมัดระวังคำพูดตามที่แนะนำนี้นะชีวิตจะลดปัญหาไปเยอะ สังเกตดูปัญหาที่มีอยู่ในชีวิตวันนี้ก็เพราะไอ้ไม่ระวังปากนี่แหละแต่ถ้าระวังชีวิตจะลดปัญหาไปมากมายพระคัมภีร์จึงบอกไงคนที่ระมัดระวังยับยั้งริมฝีปากคำพูดของตัวเองก็ปกป้องตัวเองจากความยุ่งยากนานาประการมากมาย